มาดูเคล็ดลับที่สำคัญที่สุดกว่าการจุดธูปสิบหกดอก คุณเอาเงินหนึ่งบาทก็ได้เท่าไหร่ก็เอาที่คุณสะดวกนะคะ ที่คุณคิดว่าคุณอะสละได้ในแต่ละวันคุณจะสละแบบนี้ทุกวันนะคะทุกวัน สมมุติว่าบาทหนึ่งเริ่มต้นที่หนึ่งบาท เวลาคุณจะสวดมนต์หรือคุณเป็นคนศาสนาอื่นคุณไม่ได้สวดมนต์แค่คุณคิดดีพูดดีทำดีแล้วนำไปหยอดกระปุก แต่ถ้าคนพุทธนำไปสวดมนต์นะคะ แล้วแต่คุณจะสวดเวลาไหน หลังจากสวดมนต์เสร็จ ให้นำเงินนี้หยอดกระปุกค่ะและต้องเป็นกระปุกที่แยกจากเงินเก็บของคุณเขาเรียกว่ากระปุกบุญ นะคะเขาเรียกว่า กระปุกบุญ วันละบาทค่ะสละได้ไหมถ้าสละไม่ได้ยังไม่ต้องทำ ถ้าคุณยังสละเงินเพียงวันละหนึ่งบาทไม่ได้แสดงว่าใจคุณยังไม่พร้อม เอาให้คุณพร้อมก่อนเพราะอะไรรู้ไหมทุกคน ทำไมครูถึงรวย เพราะครูกล้าสละแล้วครูไม่ได้สละน้อยๆนะคะครูสละปีละเกินหนึ่งล้านบาท นะคะ สร้างกฐินถวายกฐินสามปีเกินปีละหนึ่งล้านบาทสร้างพระองค์ละล้านกว่านะคะทุกคนสร้างพระแล้วก็ไปร่วมสร้างพระกับ พระอาจารย์ต่ออีกน่าจะประมาณ สิบองค์นะคะสิบองค์สิบหรือสิบสององค์ไม่แน่ใจนะคะ สร้างทุกองค์ค่ะองค์ละหมื่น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 นะคะบางองค์ก็เป็นแสนแสนนะคะแล้วก็สร้างพระเององค์ละเป็นล้านนะคะแล้วก็ได้สร้าง สละเกี่ยวกับกฐินถามว่าครูสละแบบนี้เลยตั้งแต่ครั้งแรกไหมไม่ค่ะ ครูทำบุญเริ่มที่ยี่สิบบาททุกคน ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทยังยังยังมีแบบว่าประมาณว่าอ๋อตามกำลังศรัทธาดอกไม้ห้าเออสี่กรัมพ่อแม่ลูกหยอดยี่สิบบาทก็มีเพราะว่าเขาเขียนว่าตามกำลังศรัทธาตอนนั้นกล้าสละอยู่แค่ยี่สิบไม่กล้าคนละยี่สิบนะเพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่ากำละยี่สิบเขาบอกว่าตามกำลังศรัทธาเราใส่ยี่สิบเราเอาสี่คนทำแบบนี้เลยเพราะว่าใจเราอะค่ะมันจะเป็นคนบอกเราว่าเราสละได้แค่ไหน เราสละได้แค่ไหนเราตะหนี่ขนาดไหนเราก็ได้กลับมาแค่เท่าที่เราตะหนี่อะค่ะ แทนที่สมมุติว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆทุกคนมันไม่ได้เป็นตามกำลังเงินเลยนะแต่มันเป็นตามกำลังใจใจที่กล้าสละเฉยๆอย่างเช่นเราสละไปยี่สิบเราก็ได้ค่ะทุกคนเราก็ได้ตามกำลังของใจไม่ใช่ไม่ได้กำลังของเงินยี่สิบนะคะทีนี้ หลังจากนั้นให้คุณนะคะหยอดทุกวันวันละหนึ่งบาทก็ได้หรือสวดมนต์เสร็จลืมเอาเงินมาสวดแต่นึกขึ้นได้หลังจากสวดเสร็จก็เดินไปหยิบเงินในกระเป๋าแล้วก็เอามาหยอด จะหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทแล้วแต่คุณแต่ต้องเป็นเงินที่สละ เงินที่สละคือเป็นเงินที่เอามาใช้ไม่ได้นี่เรียกว่าเงินที่สละ ทีนี้พอหลังจากใส่กระปุกทุกคนเชื่อไหมเวลาครูเอาไปนะครูเอาไปแบบเป็นเป็นอย่างนี้เลยนะหอบกันไม่หวัดไม่ไหวอ่ะทุกคนแบบหรือหรือบางทีเนาะครูอ่ะรู้จักผู้จัดการแบงก์ไง ครูก็จะแบบถามน้องเขาอะว่าเออแลกได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าจะได้เอาเงินอะไปติดผ้าป่าอะไรเงี้ยไม่ได้ว่าหมายถึงว่าอุ้ยดูถูกเหรียญนะไม่ใช่เราจะเอาไปติดผ้าป่าเราจะเอาไปแบบว่าเออใส่ต้นอะไรแบบเนี้ยนะก็ถามเขาถ้าเขาได้โอเคเราก็ไปแลกมาแบบเนี้ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะพอทำแบบเนี้ยทุกคนคุณไม่ต้องกำหนดหรอกว่าเฮ้ยสิบวันไปทำบุญยี่สิบวันเอาไปทำบุญสามสิบวันเอาไปทำบุญไม่ต้อง ใส่ไปเมื่อไหร่ก็ตามที่มีบุญที่คุณคิดว่าเป็นบุญที่เฮ้ย ที่คุณรู้สึกเองอะ ว่าอุ้ยเป็นบุญกฐินของคนมีบุญเฮ้ยบุญอันนี้อะไรแบบเนี้ยหุยเป็นบุญสร้างพระกับพระอาจารย์ต่อเอ่อหรือว่าเฮ้ยเพื่อนคนนี้สร้างศาลาเพื่อนคนนี้ทำบุญใหญ่อันนี้ให้คุณอะ เพราะว่าจิตมันจะบอกเราเองอะค่ะว่าบุญนี้ใหญ่จังอยากร่วมจังหุยอยากร่วมสร้างเจดีย์อยากร่วมสร้างศาลาอยากร่วมสร้างพระใจมันจะบอก ให้คุณนำเงินนั้นแหละนะคะทุกคน เปิดครั้งหนึ่งต้องเอาไปทำหมดเลยนะคะไม่ใช่เปิดครั้งหนึ่งยักไว้อย่างเงี้ยแล้วค่อยเก็บใหม่จำไว้นะแต่ไม่ได้ทำบุญสิ่งเดียวไม่ได้ทำสิ่งเดียวสมมุติว่าคุณเก็บไว้แล้วคุณออกมาปุ๊บคุณมามานับ สมมติว่านับแล้วมันเยอะสมมุติว่านับแล้วได้พันหนึ่งสมมุตินะคะเฮ้ยสะสมสะสมนับแล้วได้พันหนึ่งคุณอาจจะแบ่งไปสร้างบุญที่คุณคิดว่าเป็นบุญใหญ่มากๆสักสองร้อยที่สำคัญที่สุดที่ครูทำเนาะครูทำตลอดนะคะคือ ไปทุกวัดค่ะครูจะไม่เคยลืมเลยที่จะไปหยอด อ่า เขาเรียกอะไรใช้หนี้สงฆ์ ใช้หนี้สงฆ์ช่วยค่าน้ำค่าไฟ อะไรแบบนี้ค่ะนะคะนี่แหละค่ะทุกคนสิ่งที่ครูมาให้คุณวันนี้ค่ะ ตั้งแต่ครูทำชีวิตครูเปลี่ยนไปตลอดกาล